ครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลก็มีโอกาส เรียกว่ามาอยู่บริเวณหน้าสวนนะครับของคุณดึงอีกสวนนึงครับ ก็เรียกว่า เป็นเด็กรุ่นใหม่ตามที่ผมบอกแล้วครับว่า ไฟแรงนะครับแล้วก็บริหารจัดการสวนได้ดีมาก วันนี้เดี๋ยวผมพามาเข้าชมสวนที่สามนะครับก็ไปดูกันครับว่าในสวนกล้วยไม้แห่งนี้เขามีอะไรน่าสนใจนะครับก็ถือว่าพามาเที่ยวพามาชมกันแล้วกันครับไปดูกันเลยครับนี่ก็เป็นบริเวณปากทางเข้าสวนนะครับจะเห็นว่า คนที่เขาทำกล้วยไม้ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งแรกครับดูครับเรื่องความสะอาดนะครับสวนแห่งนี้เขาสะอาดจริงๆ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับ ท่านใดที่เข้ามาปุ๊บก็เจอกับเจ้าชอมโบเกียเลยนะครับเป็นชอมโบเกียที่ดอกใหญ่มากแล้วก็สีชมพูนะครับดูครับเขาปลูกเป็นไม้กอนะครับ เรียกว่ากอใหญ่มากๆแหละชอมโบเกียชุดนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับนี่ก็ดอกก็เริ่มที่จะร่วงโรยแล้วนะครับ ก็ เข้ามาปุ๊บก็เจอกับไม้กออลังการเป็นพวกตระกูลเอื้องสายนะครับ นี่ครับ เรียกว่า เขาก็ แต่ที่สำคัญครับเจ้าตัวนี้เลย เอ่อเป็น พาราฟาแลนนะครับ ก็ต้นสวยงามจริงนะครับ ก็คิดว่า แฟนๆช่องมิตรชนก็เห็นต้นสวยต้นงามแบบนี้ก็คงจะอยากได้กันครับบางต้นออกดอกด้วยครับนี่ครับเริ่มตุ่มๆนะครับพาราฟาแลนครับ ก็ต้นใหญ่สวยงามครับสมบูรณ์นะครับโอ้โหดูครับ เรียกว่าสมบูรณ์จริงๆแหละ นะครับ พาราฟาแลนครับ ครับแต่เป็นสิงโตที่ สวยงามจริงๆลงกระถางแล้วดูใบเขาครับโอ้โห สุดยอดครับเป็นสิงโตดูครับ โอ้โหมันสวยงามจริงๆเรียกว่าหาชมยากนะครับ สุดยอดครับ <laughs> โอ้โหสิงโตที่นี่เขาเลี้ยงแบบงามจริงๆ ครับ โอ้โห ดูครับเป็นอะไรที่ ไม่ได้เห็นดอกครับแต่ดูต้นเขา ดูต้นเขานี่ก็ อลังการงานสร้างนะครับดูครับ ดูต้นนี้ครับใบโอ้โห บาดเจ้าโว้ย <laughs> สวยจริงๆโอ้โหแล้วดูลำ นะความสมบูรณ์ของเขาดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูลำของสิงโตเขา มันสมบูรณ์สวยงามมากครับเขาเลี้ยงไม้ได้แบบ ขั้นเทพแล้วครับ ดูครับ อยากเห็นดอกจริงๆไงไม่มีดอกให้เห็น นะครับ แล้วนี่ครับเป็นพวกแดงอุบลแล้วครับ ดูครับ ช่อเขายาว เรียกว่า ดูครับช่อยาวมากนะครับเป็นพวกแดงอุบลแล้วที่สำคัญครับปลูกแบบนี้ก็ปลูกได้นะครับท่านผู้ชมจะเลียนแบบก็ได้ปลูกไว้กับเสาปลูกไว้กับตอแต่ความชุ่มชื้นต้องถึงนะครับ รากเขานี่กอดรัดเสาปูนเลยนะครับดูครับ เอาละครับนี่ครับเห็นดอกนะครับ ต้นนี้ครับดู เอ่อ นี่ครับ โอ้โหมันสวยงามจริงๆนี่ครับผมจะเอาใบที่บังดอกออกให้ดู พามาชมครับตรงนี้สวยงามจริงๆและดอกใหญ่มาก นะครับ โอ้โห ดอกใหญ่จริงๆครับ ดอกนี่แบบใหญ่เบ้อเริ่มเลยแหละ ครับ ก็เป็นสิงโตที่สวยสง่า โอ้โหดูครับสวยงามไหม นี่เลยครับ โอ้โหเห็นดอกกันจะๆสวยงามจริงๆครับ ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นพาราฟาแลนไม่ใช่นะครับเป็น เอ่อ เห็นบอกว่าเป็นตระกูลออนซิเดียมหรือไงเนี่ยซึ่ง เดี๋ยวคงต้องคุยกันในรายละเอียดแล้วครับว่ามันคืออะไรกันแน่แต่สวยงามครับเกาะตอ โอ้โห ต่อเบ้อเริ่มเลยนะครับแล้วสวยจริงๆแล้วที่สำคัญครับโซนนี้ก็เรียกว่าเป็นโซนพ่อแม่พันไม้เขาเลยครับ เรียกว่าเป็นโซนหวงห้ามนะครับแต่มิตรชนขออนุญาตแล้วก็จะพยายามเรียกว่าทำตัวให้ไม่ให้เป็นภาระนะครับก็ในเมื่อเจ้าของสวนเขาอนุญาตให้เข้าชมนะครับเราก็ต้องมีกฎมีระเบียบมีวินัยชมกล้วยไม้สวยๆแล้วกันนะครับของสวนนี้เขา ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทสวนให้ผู้คนได้รู้จักนะครับ ก็ ดูครับนี่โซนพ่อแม่พันธุ์เขานะครับ เรียกว่าก็ต้องเอาไว้ใกล้ๆกับที่ตัวเองพักอาศัยนะครับเพื่อว่าเพื่อว่า เออ ครับพูดง่ายๆเอาเป็นต้นรักต้นหวงของเขานะครับดูครับนี่ โอ้โหมันสวยจริงๆนะครับ คือต้นนี่แบบ ช้างดีๆนี่แหละ แต่เป็นลูกผสมช้างกับอะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ว่า สวยงามสวยงามมากๆนะครับ ก็ชมกันไปครับสำหรับวันนี้ นี่ก็กำลังแทงช่อนะครับ ก็ถือว่า เปิดโลกทัศน์ของ เอ่อ วงการกล้วยไม้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสวนแต่ละสวนเขาไม่ให้เข้ากันหรอกครับ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นพวกเด็กรุ่นใหม่นะครับก็เรียกว่าสามารถเข้ามาได้ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งซึ่งสวยงามครับดอกลวดลายสีสัน ก็เป็นลูกผสมสายเลื่อนพวกช้างเนี่ยแหละครับแต่ว่า พัฒนาสายพันธุ์กัน นี่ครับ สวยจริงๆ เป็นไงครับ โอ้โห ก็ ขอต้องขอขอบคุณสวนคุณดึงนะครับ ซึ่งเปิดโอกาสให้มิตรชลได้เข้ามาพาแฟนๆเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับ ดูความสวยงามของเขา ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เนี่ย ผมเคย เห็นก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ เรียกว่าดูแปลกตาแล้วก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต้นเขาก็ ออกแนวแบบอ บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกดูเองเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่ดอกก็น่ารักดีครับ เกาะต่อนะครับ ชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไรก็ไม่ทราบนะครับ นี่ครับมันสวยงามมากๆนะครับ ดูสีดูสันเขา และออกลูกไอออกดอกนี่ทั้งกอเลยนะครับ กอออก ไปเลี้ยงไว้เป็นไม้กอนะครับ แล้วก็ดูต้นดูใสสีสันเขาสวยงามมากนะครับ ก็เป็นสิงโตซึ่งเป็นลูกผสม สิงโตกับฟาแลนนะ สิงโตฟาแลนออกดอกทั้งกอเลยเหมือนกัน สวยงามจริงๆก็พามาชมกัน เห็นเห็นกันจะๆเลยครับ ดูครับ สวยงามมาก ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็น่าจะเป็นไม้ที่ชนะการประกวดมาแล้วครับ พอเห็นมีป้ายอยู่เห็นไหมครับ มีป้ายแปะอยู่ แต่ว่าเสียดายครับไม่ได้เห็นดอก ถ้าเห็นดอกก็จะถ่ายไปให้ท่านผู้ชมดูนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนรักโซนหวงของเขาแหละครับ ก็ มีเห็นอยู่ดอกหนึ่งครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันเลย มันอยู่ที่สูงเหลือเกินนะก็เดี๋ยวขึ้นไปชมกันเลย นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ โอ้โห สีสันได้ใจเลยครับ <laughs> เป็นเขากวางแดงที่สวยงามจริงๆนะครับ นี่แหละครับ ก็เป็นสิงโตแปลกๆที่หาชมได้ยากนะครับ ก็ พาให้แฟนๆได้รับชมกันเลยนะครับ ก็เรียกว่า ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน มิตรชลก็ไม่รู้ชื่อนะครับ แต่ว่าสวย นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้อง เอ่อพามาชมสวนคุณดึงนะครับ ซึ่ง ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติมิตรชลได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ เจตนาจริงๆท่านก็ไม่อยากจะให้ใครเข้ามาชมหรอกครับ แต่ว่าก็ มิตรชลก็เรียกว่าตื้อว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ขอนะจะปฏิบัติตัวให้ ในใจนะนึกไว้ว่าจะไม่ให้เขากระทบกระเทือน ก็ถือว่าเป็นการมาช่วยประชาสัมพันธ์สวนนะครับ ไม้สวยๆไม้งามๆไม้ดีๆอย่างเงี้ยหายากครับ เพราะว่า เป็น การบริหารจัดการทั้งระบบเนี่ยถือว่าสวนนี้สุดยอดแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อ๋อลืมไปสำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ